สวัสดีครับพบกับหมากรุกไทยรุกรับโรมรันใน EP ที่ 545 ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ส่งเบี้ยค้ำสูง ม้าลงบ่อรอจังหวะ โคนกันม้ามาลงบ่อจ้า ได้เวลาขายของนะจ๊ะ เรือวางเสริมเกมรบ ได้เบี้ยคู่สวย เรือกดหน้าขุนหน่อยนะจ๊ะ หลบตากดหน่อยจ้าเกรงใจ ได้เวลากำเนิดกุมารจ้า ขายเม็ดโจมตีหน้าขุน เรียบร้อยเสร็จโจรครับผม รุกเอาทีเดินก่อน โคนขึ้นร่วมเกมรบ ได้เวลากำเนิดกุมารจ้า พลาดอย่างแรงนี้ ผูกพันกันเอาไว้ มารับชมเกมกระดานที่2กันต่อครับ กันเบี้ยดันขึ้นมา ม้าลงบ่อรอจังหวะ เรือวางเสริมเกมรบ เรือกดหน้าขุนหน่อยนะจ๊ะ ปลดอาวุธหนักออกหนึ่งลำ กินเอาเปรียบเบี้ยนอกเบี้ยในจ้า ทิ่มสังหารเม็ด ต่อแลกละลายตัวหมาก จับโคนและเบี้ยก่อนนะจ๊ะ ตานี้เดินขุนผูกเม็ดดีที่สุดครับ ล้วงหลังจับกินเบี้ยจ้า ต่อแลกเอาเรือออก ได้เวลากำเนิดกุมารจ้า ผูกพันกันเอาไว้ ตัวหมากออกเสมอลองไล่ดูก่อนครับ ต้องหนีไปในตาที่เม็ดไม่ตรงมุมจะไล่ไม่จน ให้โอกาสเสมอแต่ไม่รับ555ตานี้ผิดพลาดถึงแพ้ต้องหนีออกมา เข้ารูปผักบุ้งไต่ราว ขอบคุณที่รับชม ถ้าชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับ